สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่นน้ำนะคะ ทุกคนเล่นน้ำคลายร้อนกันนะคะ ริมโขงพ้นสานะคะพี่น้อง บรรยากาศริมโขงนะคะ ตอนเย็นๆ
พิเศษสาวเท่าสุภูสุคนครับ เท่ากระซังกับเท่าแต่เขียวดอกเขียวจากนักเลง เหลือใจแค่หาแฟนก็บ่มี มาเสียความเฮายังนุ่มสำนีคนหักอยู่สายเอาใจเต็มที่หน้ามาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ ค่อยๆนะ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด คนบ่หลายน้องไม่ก็บ่ไหล จากใต้จากเหนือลอกเนื้อเลือใจหาแฟนบ่ได้ลืมเปลี่ยวใจร้อนแรง อ้าว เหมือนบุญมานานในพบผ่านสาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไว้ยังเห็น น้ำสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแหงใจ สาวสมีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด บุญปลายถึงใจคักมักสาวเท่า หากเรือหมายก็อายจะหมายเอาคนสุดแสนแม้ไม่เคียงคู่เจ้า